บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเก้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายวารี แสนสว ศูนย์เจ็ดหก ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จ หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป สมันตาจักรวาเลสุอัตราคาสันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคทังสเคกามิจลุเปคิสิขลตเตจันทิเขวิมาเนติทีเประจิตคาเมเตรุวราคาเน เคหาวตุหิเขเตภุมายันตุเทวาชารัตรวิสเมยขคาทัมปนาคาสิติทันตาสันติเยยังมุนิวัจนังสาธุโวมิสนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหันตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหันตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมหันตุสัพพทา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัตตวา เอปเมสุตังเอกสัมมยมควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสเกนะสันติปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันติหิทัสหิกัจจะโลกทัตตุหิ เทวตาเยโพเยนะสันนิปตาโหนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายะกานัง เทวนาเอตทะโหติอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสเกนะสันติปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจะโลกจะโลกทัตตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปตาโหติภควันตังทัศนายะภิกขุสังฆัจจะ ยันนุโนนะมยังปีเยนะภควาเตนุปัสสกมยวะอุปกัสสังมิตวาภควโตสันติปัจเจกหาถาปัสสยมติอัตโคตาเทวตาเสยถาปีนามะวะละวา ปุริโสสมชิตังวาปหาปสารยะปสาลิทังวาปหาสมิเชยะเอวะ เมวะสุทธาวาเสสุอิทิเวสุอัตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวาเอกมันตังมัทาสุเอกมันตังทิฏฐาโขเอกาเทวตาภควโตเทเกยมังคตังอาภาสิ มหาสมัยโยปวรสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสัมมยังตทิตาเยวลายปลายสถาสติ อัตโขปราเทวตาภควโตเทเกมังคตังอาภาสีตัตระภิกขโวสมาทหาสุจิตตังโนอุชุกมะกมิสุสาราถีวานิตังอิเหตวะอิริยาละขัน ละขันติปันทิตาติอัตโขปราเทวตาภควโตเทเกมังคตังอาภาสีเชตวะขีลังเชตวะ ปรีขังอินทขีลังโอหะจามัมมิชาเตเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุโสระคติอัตโขปรา เทวตาภควโตตะเกมังคตังอาภาสีเยเคจิพุทธังสรณังคตาเสนตินิมิสันติอปยา ปายาภูมิปหายามานุสังเทหังเทวคายังปริปุเรนสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสี เยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิเวตาโหติตถาคตังทัตนายะภิกขุสังฆจา เยปิเตภิกขเวอเหสุอติตามัทานังหาโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิเวตาเหสุเว เสยถาปีมยหังอิตระเอตระหิเยปิเตภิกขเวภิวิสันติอนาคตามัทานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิเวตาภวิสันติเสยถาปีมยหัง เอตระหิอจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามนามามิ ติสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามิตังสุนาสาสาธุกังมานัสสิกโลธาปัสสิสามีติเอวัมปติติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะ สิโลกัมนุกัสสามิยถายถาภุมาสันตตาเยตาคิริภคพลังปิหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสลีนาลมังสัมเมสสัพ ตพิสัมพุนโนโอทตมนัสสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลาภิโยปัจจเตยสนวันเนกปิลเวเทตโตปริยสัสสัทธา สาวเกสเนละเตเทวกายาอภิกตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตปังพลุสุตวะพุทธาสรังเตสัมปะตุละหุญนังอนุสานังทัสนัง กับเปเกสตามัทขุงสหัสสังอสสิตริสังเอเกสหัสนังอนุสานะมัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสัพพาพุตาหุตัจจาสัพพังอภิญญายะวะจิตวานาจักขุมาตโตมติสัทธา สาวเคสเนละเตเทวกายาอภิกตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุโปโสตตาสหัสสายวะวยะขาภุมากัมพิโรทวาอิทิวโตยุสิชุติมโตวันนวโตยสัจโนมธรรมนาภิกมภิกขุนังสเมติวันนา โม ชะสหัสสาเหมวตายะขาราตาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสัจโนมธรรมนาภิกมภิกขุนังสเมติวนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขาราตาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสัจโนมธรรมนาภิกมภิกขุนังสเมติวนังอิเจเตโสระสหัสสายะขาราตาวิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนวโตยสัจโนมธรรมนาภิกมภิกขุนังสเมติวังเวสามิตาปัจจตายะขาราตาวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัน วันนวโตยสัจโนมธรรมนาภิกมภิกขุนังสมิติวนังกุพิโรและขยโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสัสหัสสังยักขานังปยุปัสติกุมพิโรและขยโกสปคาสมิติวนังปุริมัง มันจาทิสังราชาทะระโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสโสปตาปิตสัพพังบูวินธรรมาลามหาลา อิทิมันโตยุติมันโตวันนัมโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนาทักขินันจทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสติยกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสิโสปุตตปิตัสสะมหาโวทัมมนามหาพลา อิทิมันโตยุติมันโตวันนวโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวันปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโคภาษาตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสโสพุทธปิตัสสะมหาโวทัมมนามหาพลาอิทุมันโตยุติมันโตวันนวโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนาอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตัปปะติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสโสพุทธปิตัสสะมหาโวทัมมนามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมาเทสังทัตโฉทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุวิโลอุตรังทิสังจัตโรเตมหาราชาสมตาจัตโรทิสาทัตมหาสังสุวเนกเปตวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูมันจนิกาสถามายาโอเตนทุเวตินทุวิภูจาวิโรวิภูโตสหะ จันทโนกามะเสโทจาคินะคินะคิโนมันทุนิมันทุจาพันนโทโอปามัญโยจาเทวสุโตจามันตริจิตาเสโนจาคตโปนโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจเสโขเตวะติมทะลุสุริวัสฉาเอชันเยจราชโนคันธพาสหรัพิโมธรรมนาภิกกมุภิกุณังสมิติวนังอาถาคุณนาภาษานาคาเวสลาสหตตกา กัมพลสัตยาอาคูปยาคาสหยันติพิยามุนาทัตลาถาจาอาคูนาคายสัจโนเอราวันโนมหานาโคโตปัสสมิติติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขุวิหายสาเตวนะมัชปัตตราปัตตาสิตราสุปนายิติเตสนาพังอภยตถานาคราชานามิสิปันนโตเขมมะคสิพุทโธสนหาหิวาจาหิวัฏวะหายันตานาคาสุปันนาสนกัง สนนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภัตโลวัสวัสเตอิทิมันโตยสัสโนกาลคัจจามหานิสมาอสุราธนาเวกสาเวปจิติ สุจิติปะปะหาลามโทนมุจิสัจจะนมุจิสหะสตันจัพพิปุตตนังสเพเวโรจนามกาสนาหิตวาพนิเสนาลาหุปัสมุปาทมุง สมโยธานิพันเตภิกขุนังสมิติวนังอาโปจะเทวตาปฐวีจะเตโชวโยตถาวมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสัสสะสหเมตตากรุณากายกาอาภูเทวายสัสโนทัสเสเตทัสกายตเพนะตาวิโนอิทิมันตุจุติมันโตวันนวโตยสัสโน โมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังเวทูจะเทวาสหาริจะอาสมาจะเวมาคตสุปาริสเทวาจันทมคูปุรคิตาสุริยสุปาริสเทวาสุริย สุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวะอาคูมทวลากาวาสนังวาสโวเสโกเสโถสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสกายตเพนะตาวิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวโตยสัสโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมคีสิขาริวะอริสกาจโรชาจะอุมาภูพานิพัสสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาคูตาจะเนสกา สุริยะลลิตาอาคูอาคูวาสาวเมสิโนทัสเสเตทัสกายตเพนะตาวิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวโตยสัสโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุติกาอาคูอาคูมโนปริกา อัฏฐาคูหารโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทัสทากายสัพเพนัตตาวิโนอิทิมโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติมนาสุการุ อรุมหา อรุณาอาคูเวขันนาสาสหอุตตะขยหาปาโมขะอาคูเทวาจิวิจักขณาสัตตมัตตาหารคชา มิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปุชุโนยรุญโยนิสาภิวัสติทัสเสเตทัสทากายสัพเพนัตตาวิโนอิทิมโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติมนัง เขมิยาตุยายามากันทกาเจยสันติโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจาจาอาสวานิมานวติโนอาคูอัฏฐาคูปรันิมิตาทัสเตทัสกา ทัทากายสัพเพนตามิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนามันโตยสันติโนมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สัตเถเตเทวนิกายสัพเพนตาวินิโนนามันวายเยนะอาคันชงเยจเจทธิถาสหภาวุธาจติมาขีลังโอคาตินมนาสวัทักเขโมคตนังนาคังยะจันทางวะอติตาติตามังสุปมาปรมัตโตจะพุทธาอิทิมโตสห สนังโกกุมารโลติโสจะโสภคาสมิติมนาสหัสพมมาโลกานัง มหาปมาพิจิติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสสะอิสราอาคูปัจเจกสวัติโน เตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสิเทเวสัพพมะเกมานะเสนาอภิกามิปัสสะกานะหัสสะมัจจิยะเอถะคันนะหัถาพันธะนาเขนะพันธมัตุโว สมันตาปริวาเมธะ มาโวมุจิตากุตินอิติสัทธามหาเจโนกนะหาเสนังอเปสยิปานินาตาลมหาจัสสรังกัตตวานะเพลวัง ยะถาปุสโกเมโคธนยันโตสวิสุโกสัทธาโสปัจจุทาวสี วัติสังพุทโธอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาวะ วะมะขิตวานะจักขุมาตโตมติสาสาวเกสเนเตเทวะ มาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตปานุปลุงสุตวาพุทธศาสนาวิทาลาเคหิปกาโมเนสังลุโลมาปีชโยสัพเพวิหิตาสังฆมาพยาหิตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ นะโมเมพุทธเตชะสารตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวนา นารายะปารเมสุราสิทธิพรหมาจาอินทาจะจาตุโลกาคัมภีรคาคาสมุทาภูตุงคังคาจาตพามชัยยะปสิทธิภวันตุเตชยะชยะธรณีธรณีอุทธีอุทธีนาทีนาทีชยะชยะขโหรัตตรังนิสัย นิไลสายเสนะเมลุลาพลนาราชิชยะชยะคัมภีระโสภีนาเขนาคีปีศาจจากโคตกาลิชยะชยะสุตุนิมิตาโลกีชยะชยะสิงคีสุสุธาธานามุขชา ชยะชยะววรุณะ มุขาสาตาชัยยะชัยยะจำปาที่นาคะกุละคันธกะชัยยะชัยยะคัจโคนตุลงสุกะ ภุชงสีหพยคติปาชัยยะชัยยะวรุณามุขายาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณะสุทินรี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะตรณีสเลสทาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสตินสทาชัยยะชัยยะมากะละลัญญาภวะเกชัยยะชัยยะวรุณายะเขชัยยะชัยยะละคเสสุรพุทธเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเม พรหมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสันชัยชัยยะชัยยะปัทวีสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกะพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปโขจติมาลวิ อินโทจะ เวนะเตโยจักขุเวโรวรุโนปิจาอคิวาโยจปาชุโหกุมาโลทัตตรัตโกอัฏฐารสะ มหาเทวาสิติ สิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสังฆา ชยลโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะจะทัสสะปะโลจะชยคังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธสัสสิรมโตอายังมนัสสะปะจะปาปิมโตปะระโยอุโคสยพุทธิมันเทปมุทิตา ชยตถาพระมคณามเหสโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสะจาปาปิมโตปะระโยอุโคสยพุทธิมันเทปมุทิตาชยตถาอินทคณามเหสโน ชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายัง อายังมารัสสะจาปาปิมโตปะระโยโคสยพุทธิมันเทปมุทิตาชยตถาเทวคณามเหสโนชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสะจาปาปิมโตปะระโยปราชโย โคสยพุทธิมันเทปมุทิตา ปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามหิสโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปราชปราชโยโคสยพุทธิมันเทปมุทิตาชัยยะตถา นาคคณามหิสโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจปาปิมโตปราชโย ปราชโยโคสยพุทธิมันเทปมุทิตาชัยยะตถาสัพพมคณามหิสโน ชยันชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุยชยมังคะเลอปะราชิตาปลังเกสิเสปฏิปทาวิปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปโตปมุทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุมุทิตังสุขโนสุโมหุโต จะสุยิสังพมจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินิกตวานะลพันตเถปทักขิเร เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนกโลคาสุขิตาโหนทัสหะสเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิคตาติคายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุ โหนตุสัพพทาละขันตุสัพพะสัตตานังละขันตุชินาศาสนังยากาสีพัฒนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโรคาจุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังลาละหันตุยะถาละหัง เอวเมสุตังเอกัง เอกังสมยังภควาสาวัตถียังวิหารติเชตวันเนอนาคาปิติกัสสะอาราเมตตะละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติอทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิฏฐาวะสาธาธาตุธรรมเนตธรรมนิยามตาสพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสุปติอภิสเมติอภิสมุติตวาอภิสเมตวา อติคติเทเสสีปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวะสาธาตุธรรมนิตธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌตวา อภิสเมตวา อาจิกขติ เทสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชติ อุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิสาวะสาธาตุธาตุธรรมนิตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌตวา อภิสเมตวา อาจิกขติ เทสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภัชติ อุตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตติ อิทัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ อติตังนานะวาคาเมยะนะปัจจิกาเขนะคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถายถาติ ยถาตีตัมปะหีนันตังอปปัตตัญจานะคตังเป็นสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจายโยธรรมตถาตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิธามนุภเวผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจามาตปะพุทธยามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสัมภราเจเนนะมหาเจเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหตมาตนิตังตังเวพเทกรันโตติสันโตวติกเตมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสังขาราอนิจอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปและรูปธรรมนามธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริสพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาโนครันปราศจากวิญญาณจุโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และต้นฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะสมโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเถวะหังมาริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ยังกินสีกุศลังกัมมังสัพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโทเยเทวาสมิงฐาเนอธิคตาติคายุกาสถาโหตุสุขิตาโหตุทุกขปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุทุกขปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหตุทุกขปมุจจันตุสัพเพปิศาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหตุทุกขปมุจจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหตุทุกขปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุทุกขปมุจจันตุสัพเพสามัตินางสมิชชันตุโว นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ยาเทวตาสันติวิหารวสิงสุเปคะเลโพธิคะเลเตหิตาหิตา ตาธรรมะทาเนนะภวตุมุทิตาสุทิงโยโรเทระวิหารมัทเลเทราจามกาจนวกาจะภิกขโวสารามิกาทานังยติอุปาสกาคามันจะเทสานิคามันจะอิสระสัมปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปานิกา นิยานิกังธรรมวรังเยเตสเพปิทุ ทุกขัสสะกะลนตุสังขยังธาตุสีลังสันตังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆ สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอาเหรักตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจบริจาริโน พุทธิงสัมปะปุเนยมะธัมเมระยะภเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมะทาลังปเวนฉันโทกาเล กาเลเทโวปวัสสันตุวุฒิภาวายะสตานังสมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพะทา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตา จะนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสเปปิกาปานิโนเอตาวตาจามิหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปันติสิทธิยาทานังทัตตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุคันชันตุเทวตาคตาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตนังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะ ธัมมานุภาเวนะ นุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตนังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตนัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ